ก็ยังอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีครับ EP นี้จะพาไปที่ น้ำพุร้อนหินดาด
เราจะแวะกินข้าวก่อนนะครับตอนนี้หิวข้าวแล้วเพราะว่า 11 โมงกว่านะครับ นี่เรามาถึงครัวป้าสานะครับ
โอ้โหจะบีบเยอะดิแล้วกินไม่หมดแล้วลุงช่วยกินไม่ได้นะครับนี่ดูอันดา
เรา
ครับนี่คืออันนี้ของลุงสองคนเนี่ยนี่ผัดกะเพรา ครับนี่เกาเหลาสดร้อนๆครับ ไป มา กินกุ้งแล้ว ตักข้าวหน่อย คือ
เนี่ย
เอาเลย
เป่านะเป่านะ
ไอ้ร้อน
ตอนนี้ก็
อิ่มแล้ว
กินข้าวเรียบร้อยอิ่มแล้วนะครับคืนนี้ครับเราสรุปกันแล้วนะครับ
ไก่ชอน
เราจะนอนที่
ไก่ชอน
จุด ทางหลวงทองผาภูมินะครับ วิ่งเลยแยกน้ำพุร้อนหินดาดน้ำตกผาตาดมาจะผักนะครับขึ้นหัวโค้งปั๊บ ก็เห็นแล้วครับหมวดทางหลวงทองผาภูมินะครับเรียกให้เต็มๆเลยนะครับนี่ทางเขาซ้ายมือ นะครับเห็นไหมครับ จุดตรงนี้ครับอย่ามองคำนะครับเป็นจุดพัก เบรกพัก สบายสบายสไตล์นี่เห็นไหมครับเขียนไว้เนี่ย สำนักงานหมวดสุขาลานกลางเต็นท์บ้านพักเจ้าหน้าที่ไปครับ เราจะไปหาจุดกลางนะครับวันนี้นะครับ อาจจะเหมาลานก็ได้พวกเรานะครับเนี่ยนะครับบ้านพักเจ้าหน้าที่ลานกลางเต็นท์ตรงไป
อันนี้มันต้อง
เห็นไหมครับ มีแล้วครับหนึ่งเต็นท์นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา นั่นกับอีกหนึ่งรถนะครับหนึ่งเต็นท์กับอีกหนึ่งรถ นะครับมีไก่ด้วยครับไป ปักหลักเลยครับมีสะพานเหมือนสะพานรถไฟให้เดินเล่นนะครับนู่นคือถนน กาญจนบุรีทองผาภูมินู่นแหละครับนู่นครับเราให้ดูนะครับ กินครับนู่นเผลอแป๊บเดียวสองสาวอยู่ข้างบนแล้วไหนขอเสียงหน่อย นู่นครับ นี่คือจุดกลางเต็นท์นะครับหมวดการทางทองผาภูมิครับ ตอนนี้หนีฝนวิ่งมาข้างบนครับสองสาวมาก่อนแล้วสวยไหมข้างบนนี้ ถูกใจ อยากนอน ปวดขี้ ปวดขี้เหรอ โอ้โหยีอ้วน นู่นห้องน้ำแบบโอ้นี่ข้างบนนะครับนี่คือจุดชมวิวผมขึ้นมาข้างบนแล้วพอดีฝนมันตกนิดหน่อยนะครับ นู่นผมจอดรถอยู่นู่นเห็นไหมครับ
ที่นี้จะนอนข้างบนนี้เท่าไหร่อะ
ครับ นู่นนั่งรอฝนตกครับ ในพาน
สะ
เดี๋ยวว่ามีของแก่คัดมาครับ แต่ว่าให้แอบดูสองสาวนะ ความสุขของเด็กเมื่อเวลาได้มาเที่ยวเห็นไหมครับ
วิเศษ วิเศษ จริงจริง
นั่น ครับ คิดว่ากระทิงมาที่ไหนได้โอ้โห บัวมีแต่งามๆเลย นะครับ ไม่ใช่กระทิงโทนนะครับอันนี้กระทิงไทย ลมเย็นไหม ลมเย็นมากครับผมตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ นู่น นี่ก็ป่ะก็ดูแล้วก็จะหลายเต็นท์อยู่ดอกครับ มีรถบ้านมาด้วยนะครับมีรถบ้านมาแล้วก็มีเต็นท์นู้นชุดหนึ่งแล้ว มีกลุ่มน้องๆผู้หญิงมาอีกชุดนึงไม่รู้ว่าจะกางไหม มาถ่ายตรงจุดไกลๆแล้วนะครับ จุดไกลๆโอ้ยของนายพรานนะครับ นู้นครับก็เดินอ้อมไปนู่นนะครับก็จะนู่นห้องน้ำเดี๋ยวตอนเย็นๆหรือตอนเช้าหวานกันดาเขาจะเดินตรงสะพานใหม่นะครับโอ้ยตรงสะพานเล็กนะครับ ตอนนี้หลังจากเรากางเต็นท์เสร็จนะครับ เราขึ้นมาตรงไหนเราโอ้ โห น้ำลายกระเด็นใส่ปากลุงเดี๋ยวโอ้ข้างบนอากาศเย็นมากครับตอนนี้ นอนพักผ่อนให้สบายใจก่อนครับเดี๋ยวตื่นดูโอ้โหเราจะพักผ่อนมั่งดูไอ้สองสาวมันดูหลังจากมันบังคับผมนะครับ กำลังจะรับเลยเด้ดูมันนะตอนนี้มันไปกวนนายพรานแล้วครับ ตอนนี้ครับเขาไม่ยอมหรอกครับ เขาบอกว่า จะไปเล่นน้ำครับ นี่หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จนี่ครับผมให้ดู นะครับเมื่อกี้ผมมาทางฝั่งขวาครับตอนนี้ผมมาฝั่งซ้ายมีใครจะเข้าห้องน้ำไหม
เราไปเยี่ยใส่น้ำพุร้อน
ครับตอนนี้เรากำลังจะไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำพุร้อนครับ ก็เลยโค้งมานิดเดียวแล้วครับก็จะเขียนว่าน้ำพุร้อนหินดาดครับ อันไหน นี่
ร้าน
อะไร
พุน้ำร้อนหินดาดครับ ฟ้าบอยู่สายมือก็จัดการเลี้ยวเลยครับป๊าบนี่ เลี้ยวมาก็เห็นป้ายตรงมงเทเลอเลยครับนี่อีก500 เมตรครับ ไปเดี๋ยววันนี้ จะไปแช่น้ำร้อนให้อุ่นไข่กันหน่อย ก็มาถึงน้ำพุร้อนหินดาดครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับแต่ว่า เดี๋ยวผมดูที่ว่า เขาไม่ให้เอารถเขาหรือว่ายังไงหรือว่าต้องจอดแค่ตรงนี้
เขามานอน
ถ้าเป็นชาวไทยเด็ก10 บาทผู้ใหญ่20ถ้าต่างชาติเด็ก40ผู้ใหญ่60ครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วก่อนครับหลังจากที่ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินลงไปนะครับ ก็มีทั้งผลไม้นะครับ ของชาวไร่ชาวสวนแถวนี้แหละครับ นี่มีคนสวยวิ่งด้วยนี่พุน้ำร้อนหินดาดครับนี่
หน่อไม้
ครับ เราก็เดินไปต่อครับตามนายพราน ครับ หินดาด ผู้ใหญ่2เด็ก2ครับ ขอบคุณครับ ครับนี่ โอ้ข้างใน ครับไม่ธรรมดาครับนี่ ครับดูครับ
แล้วขอ
เลยตอนนั้น
ประมาณ
พาแขกมาลงเนี่ยเราก็ไม่หลง
ต่างครับนู่น เล่นกันยาวไปนู่นนะครับนู่น คนเยอะ
หนูอยากเล่น
คนเยอะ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 วางกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ที่ขอบบ่อหญ้าโต๊ะเก้าอี้อนุญาตให้วางเฉพาะน้ำดื่ม และผ้าเช็ดตัวเท่านั้นครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับอันนี้อาบน้ำก่อนลง นู่นตอนนี้ ผ่านลงแล้ว ครับ เอาหวานลงไหมล่ะ เอาลงไปแช่แล้ว หวานเป็นไง อะไรร้อนอ่ะก็มาน้ำพุร้อนมันก็ต้องร้อนดิ
น้ำพุเย็น
หรือจะไปน้ำพุเย็น
ไปน้ำพุเย็น
มันจุ่มได้มันจุ่มได้ หวาน หวานนะหวานไม่เห็นลงมาเหมือนลุงอ่ะ
เป็นคนที่ร้อน
โอ้โหขี้ร้อน ขี้ร้อน
ไปบอกไป บูน้ำเย็น
<laughs> อยากไปน้ำเย็นแล้วเหรอ โอ้โหแล้วเวลาอยากมานะอยากมานะ น่าแปลกใจไหมเห็นไหม ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยกลายเป็น น้ำพุร้อนนะครับขวามือที่น้ำไหลมาเนี่ย นะครับก็น่าจะเป็นน้ำตกกันแหละนะครับเขาเรียกว่าฝั่งนี้อุ่นนะครับฝั่งนี้เย็นครับนี่ โอ้โหกว่าจะประเลาะขึ้นได้นู่นตัวนู้นนะครับ จะไม่ยอมขึ้นนู่น
นะครับหลังจากเล่นน้ำพุร้อนหินดาดเสร็จแล้วนะครับตอนชวนขึ้นไม่อยากขึ้นเลยคนบางคนนะครับตอนนี้พอขึ้นมาหนายยังก็ตะบองนี่ นะครับ ไปครับ นะครับ เดี๋ยวไปเซเว่นนะครับหาของหวงของหวานในพานแล้วก็ไปตลาดนัดดูอาหารเย็น ไป โอเค ครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายไปตลาดนัดดูก่อน ที่แรกว่าจะ แวะตลาดนัดแต่พอดีฝนตกนะครับฝนตกแต่พึ่งยุดเนี่ยก็เลยมาเพื่อจะ หาเสบียงอยู่เซเว่นแต่ว่านู้นคนสวยสองคน นะครับคนสวยสองคนก็เห็น หลานชานมนะครับเขาไปแล้วครับ
ครับหลังจากได้น้ำเสร็จไม่พอครับนู่นนู่นครับลูกชิ้นทอดครับนู่น กำลังหุงข้าวครับคนกำลังหุยเลยนู่น โอ้โห หุงข้าวข้างถนนครับ 100% เลยเนี่ย
ซื้อมาตั้งนานครับ เพิ่งนึกได้เอามาให้พานใช้ครับผมขอโทษเด้อพานเด้อ
วันนี้เด็กๆเขาต้องการไข่เจียวใส่กรอก ไข่เจียวชะอมและผัดเผ็ดนะครับผัดเผ็ดอะไรไม่บอกหรอกครับนายพานไปได้มาครับ
เห็นหน้าไข่
เชฟกระทะเหล็ก
นี่กำลังจะทำไข่เจียวชะอมครับนี่ครับ ครับนี่เจียวชะอมครับ นี่ครับโอ้ย ครับ วันนี้มีนายพราน ไปแวะ นะครับแอบแวะตลาดนัดเลยเนื้อ ไอ้มาไม่บอกเราเด้อนะครับนี่ แค่นี้ก็พอแล้วครับ อย่าบอกด้วยว่าเนื้อไอ้ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่กะเพราแล้วครับชิมแล้วสุดยอด นี่ผมนะครับมาเข้าห้องน้ำหลังจากที่ผมเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บ ผมจะให้ดูบรรยากาศช่วง6 โมงนิดๆนะครับช่วงเย็นนะครับ 6:30นะครับที่นี่นู่นครับ วันนี้ครับ3 กลุ่มนะ วันนี้ถูกใจสองสาวครับนี่ เขายอมขึ้นมากินข้างบนอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับนู่นครับจุดกลางเต็นท์ของเรา นะครับนี่เราขึ้นมากินข้างบนหอ แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้จุดชมวิวใช่ไหม ครับนายพรานกำลัง บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ นี่ครับวันนี้มีอะไรมั่งอย่างที่บอกเห็นที่แรก ไข่เจียวนะครับไส้กรอกของเด็กไข่เจียวชะอมแล้วก็
กินข้าวเสร็จจะกินผัดมาม่า
ผัดนะครับ ผัดกะเพราแซ่บๆครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ
กินข้าวเสร็จจะกินผัดมาม่า
ครับตอนนี้3 ทุ่มครับผม 3 ทุ่ม 5 นาทีครับ โอ้คนสวยชอบบรรยากาศยังไม่นอนแต่อันดารับแล้วนายพรานเขาล่ะก็จะนั่งดูบรรยากาศวันนี้มีดาวนะครับกลางคืนมีดาว ครับชอบไหมที่นี่ชอบไหม ชอบทุกที่แหละไปไหนก็ชอบทุกที่แหละ แหมทาแป้งเย็นนะคุณผู้ชมครับ โอ้ที่เห็นนั่นคือถนนนะครับ ตอนนี้ลุงกับหลานก็ยังนั่งกันครับเขานอนประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งครับนี่สวัสดีตอนเช้าครับผม ฟ้าตอนนี้6 โมงครับ6 โมงเช้าครับ กำลัง อากาศดีนะครับ เดี๋ยวเช้ามาครับช่วง6 โมงนิดๆนะครับนี่ พอดีเมื่อคืนเข่าเหลือ ครับนายพรานก็เลยเอาเข่าให้อาหารไก่ตอนเช้าครับนี่ เตรียมโอตีนให้สองสาวกาแฟ โอ้นายพรานปูลำแต่เช้าเลย ไม่ห่วงเบาหวานด้วยนะครับโอ้โห
กาแฟนะ
ก็ นี่กาแฟ นี่โอตินหวาน โอตินอันดา กาแฟนายพรานแอบ
สุดเลยสุด ปรูดเลย
พูดงานมันร้อน
โอ้โห
เหมือนเดิมครับเช้าเช้ากาแฟแก้วๆมันเหมือนเดิมยิ่งการเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแต่เปลี่ยนแค่บรรยากาศ
กา
โอเคครับ พอหลังจากกาแฟแล้วนี่มันเดิมครับ
เปิด
ไข่ลวกครับ หลังจากที่กาแฟแล้วก็ขนมปังแล้วก็ไข่ลวกเสร็จครับนี่ อ้าวสองสาวเอาเลยลูก หวาน อ้าวกินให้ เช้านี้ครับกับบรรยากาศเลยไหม อากาศสดชื่นมากครับ25 องศาครับตอนนี้6 โมงนิดๆเกือบ7 โมงครับ นู้นห้องน้ำนู้นครับจุดเต็นท์ลุงนะครับ นู่นเต็นท์พี่เขาเมื่อคืนนะขอบคุณมากๆเลยครับพี่เขาแบ่งปลั๊กไฟให้พอดีปลั๊กไฟมันเต็ม นะครับ สองสาวเขาเดินไปแล้วครับ นี่เดินมาสุดแล้วตรงนั้นก็เป็นเหมือนรอบเกาะของไฟนู้นพอเลี้ยวขวาไปครับก็จะเป็นถนนที่ผมบอกครับ เดินมาไกลถนนครับ นี่มุมหนึ่งครับนี่บืดนู่นคราวนี้เห็นหน้าเต็มๆเลยครับ สดชื่นไหมคะ แหมเมื่อคืนใครได้บรรยากาศนอนดึกมากเมื่อคืน วันนอน 4 ทุ่ม 15 นาทีอันดาหลับก่อนเขาเลย ก็โอเคครับทำสะพานให้เดินเนี่ยเดินออกกำลังกายได้เดินชมวิวครับนี่ ครับสะพานก็สวยแล้วนี่นายพรานกำลังเดินมาครับ1 2 3เอ๊หมาที่ไหนวะ2 ตัวนี่ฮะ จะเอ ครับครับ มาทำอะไรพูดดังๆดิ
ทำหัวใจ
หัวใจให้ใครเหรอมีแฟนแล้วเหรอ ไหนออกก่อนลุงจะดู ลีก ครับโอ้โหหลานสาว
ไม่เลยทำสอง
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ หนูทำ2 ชั้นด้วยครับ ดูครับนี่ดู จินตนาการของน้ำหวาน ครับนะน้ำหวานก็ยังนั่งทำรูปหัวใจนู่นสอง ปูหลานก็ยังเล่นกันครับเอาละโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันก่อน ห้องน้ำก็ นะครับ ห้องทำภารกิจก็คือ ชาย2หญิง2นะครับ แล้วก็มี ห้องสำหรับคนพิการ1แล้วก็มีห้องอาบน้ำอย่างละ1ครับก็ ถ้าคนมาหน่อยๆมันก็จะพอดีแหละครับแต่ว่าถ้าคนมาเยอะก็นี่เอาครับ จะให้ดูบริเวณนะครับนู้น น่าจะสำนักงานนะครับ แล้วก็ที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ เนี่ยครับ นู่นพานกำลังเดิน นี่ก็คือทางอ้อมทางออกลงมาหนูก็เป็นถนนครับผม ตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นายพรานกำลังจัดนะครับนี่ จากที่นอนที่เตียนเดินเลยนี่ ครับนู่นครับเดี๋ยวครับก็เรียบร้อยนะครับเช้านี้ที่ เขาเรียกว่าอะไรละหมวดการทางทองผาภูมินี่แหละครับนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงพอดีเราเก็บเต็นท์เก็บอะไรเรียบร้อยนะครับตื่นเช้ามาก็พากันเดินเล่นนะครับนะจุดเขาเรียกว่าหน่วยอะไรนะหน่วยทางหลวงชนบททองผาภูมิหรืออะไรประมาณนี้แหละครับลุงโต้งน้ำหวานนะครับอันดานายพานเข้าห้องน้ำช่วงที่รอนายพานเข้าห้องน้ำนะครับ EP นี้ขอสรุปสั้นๆนะครับก็คือโอเคครับเป็นสถานที่มาแล้วก็มาพักผ่อนนะครับก็มีเจ้าหน้าที่มาขอถ่ายรูปตอนเย็นสิ่งที่เขาห่วงก็คือ ไม่อยากให้ก่อกองไฟไม่อยากให้เอาอาหารที่เป็นร้อนๆวางบนพื้นหญ้าให้พื้นหญ้า มันช่ำหรือว่ามันตายนะครับเพราะเขาปลูกหญ้าเพราะฉะนั้นมาแล้วก็คือสถานที่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะมีช่องเสียบปลั๊กไฟถึงอาจจะไม่เยอะนะครับมาก็ช่วยแชร์แล้วก็สิ่งที่ขอบคุณที่สุดก็คือขอบคุณพี่เต้นข้างๆที่แกแบ่งช่องเสียบไฟให้ผมเพราะว่าช่องเสียบไฟไม่พอนะครับแล้วก็มันอันนี้แล้วก็พอหลังจากนั้นก็คือห้องน้ำก็อย่างที่ผมบอกไปก็ประมาณพอใช้แต่คนเยอะก็ค่อย ค่อยแบ่งกันใช้แล้วก็ภาพรวมก็คือโอเคครับ25-26 องศา นะครับสำหรับ EP นี่นะครับกางเต็นท์ที่หมวดการทางทองผาภูมิแล้วก็เล่นน้ำพุร้อน หินดาดนะครับ ลุงโต้งน้ำหวานอันดาแล้วก็นายพานครับ นะครับ EP นี่นะครับลาก่อนครับพบกัน EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายหวานบ๊ายบายสวัสดีค่ะ หวานสวัสดีค่ะยัง
ก็ขอขอบคุณทุกการเดินทางครับสำหรับเซ็นทรัลแมชชีนเนอรี่เทคผู้ผลิตอะไหล่รถยนต์ด้วยคุณภาพและอู่บัณฑิตเซอร์วิสครับช่างบิวอ้อมใหญ่สาย 5 ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผม